คุณเอ๋พรทิพย์ดารานักแสดงชื่อดังเธอออกมาเปิดเผยว่าเป็นมะเร็งปอด ก็สร้างความตื่นตกใจนะคะให้กับทั้งแฟนคลับแล้วก็ประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวสารกันอยู่ด้วย แต่ก็เป็นโชคดีนะคะที่เธอเนี่ยพบเร็วในระยะแรกแล้วก็สามารถรักษาได้ทัน มะเร็งปอดนี่เป็นภัยร้ายที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีคุณหมอท่านหนึ่งให้ข้อมูลเอาไว้น่าสนใจ ทรายมีเรื่องเล่าเอาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ คุณหมอที่ว่านี้นะคะก็คือนายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ คุณหมอท่านโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวชื่อว่าเพจหมอเจต หัวข้อน่าสนใจมากบอกว่าไม่อยากเป็นมะเร็งปอดต้องทำ 5 วิธีนี้ค่ะ ข้อ 1 เลิกบุหรี่ก่อนเลย หรือว่าถ้าใครยังไม่เคยสูบก็อย่าคิดลอง ไม่ต้องพูดกันเยอะทุกคนก็รู้นะคะ บุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของมะเร็งปอดเลย เพราะว่าในบุหรี่จะมีสารอันตรายมากมาย อย่างชื่อที่คุ้นหูกันก็อย่างเช่นฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ แล้วก็สารหนู สารต่างๆเหล่านี้จะเข้าไปทำลาย DNA ในเซลล์ปอดค่ะ ทำให้กลายพันธุ์แล้วก็เป็นมะเร็งในที่สุด แล้วไม่ใช่แค่คนที่สูบนะ ควันมือสองโดนไปเต็มๆเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่สูบแต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนที่สูบบุหรี่ อันนี้ก็อันตรายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คนใกล้ตัวสูบบุหรี่ก็อย่าไปต่อว่านะคะ คุณหมอแนะนำว่าให้ตักเตือนเขาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ ข้อ 2 สำคัญเลยค่ะ หลายๆพื้นที่ก็เผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็คือ PM 2.5 คุณหมอเนี่ยให้ข้อมูลไว้ว่าเจ้า PM 2.5 มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของเราประมาณ 20-30 เท่าเลยค่ะ เล็กขนาดที่จะทะลุลึกเข้าไปถึงถุงลมปอด ฟังแล้วน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบค่ะ แบบเรื้อรังในปอด แล้วถ้าเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะค่อยๆกลายพันธุ์เป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกัน แล้วจะหลีกเลี่ยงอย่างไร คุณหมอให้คำแนะนำนะคะ บอกว่าช่วงที่มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่เนี่ยอย่าลืมตรวจสอบค่า PM ก่อนที่จะออกจากบ้าน ถ้าค่ามันสูงมากจริงๆ แล้วเราเลี่ยงได้ก็ไม่ควรออกจากบ้าน แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น N95 ก็ดี หรือว่าถ้ามีเครื่องฟอกอากาศไว้ในห้องนอนหรือในบ้านได้ก็ยิ่งดี ข้อ 3 อันนี้หลายๆคนน่าจะมองข้ามไปเลยนะคะ ก็คือเรื่องของควันไฟจากการทำอาหารในพื้นที่ปิด คุณหมอบอกว่าการทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผัดการทอดใช้อุณหภูมิสูงจัด อย่างเช่นการผัดการทอดในกระทะเหล็กไฟแรงๆเนี่ยนะคะ จะทำให้สารก่อมะเร็งเข้าไปสะสมในร่างกายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะคะว่าถ้าทำอาหารเนี่ยก็ควรจะเปิดเครื่องดูดควันทุกครั้ง เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้มากที่สุดนะคะ หรือว่าลดการใช้น้ำมันมากๆค่ะ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นนึ่งต้มอบแทน เลี่ยงการทอดซ้ำในน้ำมันหลายๆรอบด้วย ข้อ 4 คือการตรวจคัดกรองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครอยู่ในครอบครัวที่มีประวัติเป็นโรคมะเร็งปอดเนี่ยยิ่งจะต้องตรวจคัดกรองเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนภัยเงียบอะค่ะ คนที่เป็นมะเร็งปอดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอก่อน จะรู้เมื่อมีอาการเลย อย่างเช่น เกิดการไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือดหายใจหอบ เจ็บหน้าอก ซึ่งอันนี้มักจะสายเกินไปแล้ว การตรวจคัดกรองเป็นประจำเนี่ยนะคะก็จะทำให้เจอโรคได้ไวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ข้อ 5 คือการบำรุงปอดของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ ดูแลร่างกายดูแลหัวใจแล้วอย่าลืมดูแลปอดด้วยนะคะทำยังไงได้บ้างก็อย่างเช่นการออกกำลังกายค่ะอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่ว่าจะเดินเร็ววิ่งว่ายน้ำได้หมดเลย ทานอาหารเลือกทานที่ดีๆนะคะ โดยเฉพาะผักผลไม้หลากสี ก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เซลล์เนี่ยไม่กลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็ง อย่านอนดึกเรื้อรังนะคะ พยายามนอนให้พอพักผ่อนให้เพียงพอ ลดของหวาน ลดแอลกอฮอล์แล้วก็ของทอดให้ได้มากที่สุด อีกอย่างหนึ่งคุณหมอเพิ่มเติมไว้อย่าลืมหมั่นสังเกตอาการของตัวเองนะคะ ถ้าท่านใดมีอาการเหล่านี้นะคะ ไอเรื้อรังเกิน 2-3 สัปดาห์ขึ้นไป ไอเป็นเลือด หายใจลำบาก เจ็บหน้าอกโดยไม่ทราบสาเหตุ น้ำหนักลดลงจนผิดปกติ ทุกคนรีบไปตรวจนะคะ อย่าปล่อยเอาไว้ค่ะ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือระยะหลังๆเนี่ยเริ่มเห็นคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆเป็นมะเร็งปอดกันมากขึ้น ดังนั้นแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆค่ะ คลิปหน้าสายมีเรื่องเล่าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันอีกฝากติดตามกับสืบจากข่าวนะคะ